ทางด้านของสาวโยเกิร์ตณัฐชาค่ะ ออกมาฟาดลุคแซบออกงานอีเวนต์แล้วลั่นประโยคเด็ดอีกแล้วค่ะ หลังจากที่มีข่าว พีเค กับมิเรียนเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะแน่นอนว่าโหเปิดตัวเนี่ยโอ้โหปุ๊บเลิกปุ๊บยาปุ๊บเปิดตัวอย่างเป็นทางการโอ้โหก็ไม่นานถือว่าไม่นานนะคะสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างพีเคปิยวัฒน์แล้วก็สาวนอกวงการอย่างมิเรียนสุเดชา หลังจากที่ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะก่อนหน้านี้ทางด้านพีเคเนี่ยก็ออกมาโพสต์ภาพที่มิเรียนเนี่ยสวมเสื้อยืดใช่ไหมคะที่เขียนกันว่า I'm not Jolie น่ะซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือบอกว่าเออฉันไม่ใช่โจลี่นะอะไรแบบนี้สาวมิเรียนเองก็ออกมาอธิบายเรื่องนี้แล้วทำให้ชาวเน็ตก็พากันฮือฮาไปยกใหญ่แล้วเว้ยตกลงคนนี้คือใคร หลังจากนั้นพีเคก็ออกมายอมรับกับทางข่าว A-Pop Today นะคะบอกว่าสาวมิเรียนเนี่ยคือคนรู้ใจต่อมาพีเคก็ออกมาเปิดเผยโมเมนต์สุดสวีทเลยค่ะ เพราะว่ามีการควงมิเรียนไปร่วมทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเลย บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นเลยค่ะ แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นการแบบว่าเรียกได้ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันเนาะให้ทราบกันทั่วหน้า นอกจากนั้นค่ะพีเคก็มีการโพสต์ภาพโมเมนต์เนี้ยลงใน Instagram ส่วนตัว แล้วมีการเขียนข้อความสั้นๆ บอกว่า Family Day สั้นๆเลยล่าสุดโยเกิร์ตณัฐชาค่ะ อดีตภรรยาของพีเคที่เลิกลากันไปแบบสายฟ้าแลบนะคะ มีการเหมือนไปออกงานอีเวนต์ ใส่องค์ชงเครื่อง โอ้โห ชุดเดรสแบบสุดเซ็กซี่ ยิ้มแย้มสดใสตลอดทั้งงาน นอกจากนั้นยังมีโมเมนต์ที่เธอมีการหยอกล้อกับนักข่าวนะคะ นักข่าวก็เลยถามว่าโยเกิร์ตเนี่ยหนูคำเดียวเลยหนูโอเคไหม ทางด้านของโยเกิร์ตค่ะ ก็มีการตอบกลับประโยคเด็ดเลยนะคะ บอกว่าถ้าพี่โอเค หนูก็โอเคค่ะท่ามกลางคนที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับเธอเป็นจำนวนมากเลยแล้วค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ